สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เอาแล้ว 2 ทนายพร้อมใจฟาดกลับ คณะสว วัดกันให้ถึงที่สุด ล่าสุดหลังมีรายงานออกมาว่าคณะสว ยื่นฟ้องสองทนายความคนดังอย่างทนายเดชา และทนายอั๋นล่าสุดสองทนายโพสต์ฟาดกลับทันที ล่าสุดจากกรณีกลุ่มสว รวบรวมหลักฐานยื่นฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดที่โพสต์โจมตีสว บนโซเชียลหลังจบการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี โดยคนที่โดนฟ้องในรอบแรกนี้ คือสองทนายความชื่อดังอย่าง ทนายเดชากิติวิทยานันท์และนายภัทรพงศ์สุภักษรหรือทนายอั๋นบุรีรัมย์ล่าสุดสองทนายความพร้อมใจฟาดกลับ โดยก่อนหน้านี้เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่อาคารรัฐสภาฝั่งวุฒิสภานายเสรีสุวรรณภานและคณะวุฒิสภา สว ได้แถลงถึงกรณีที่ตนได้แจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคล หลังจากที่ตนและสมาชิก สว คนอื่นๆ ถูกคุกคามและได้รับความเสียหายจากสื่อมวลชนและสื่อสังคมออนไลน์ ส่งผลต่อธุรกิจส่วนตัวและมีการล่วงไปถึงคนในครอบครัว ขณะนี้ได้มีการฟ้องไปแล้วเป็นจำนวนสองรายและยังคงดำเนินการตรวจสอบดำเนินคดีกับรายอื่นๆ ซึ่งยังอยู่ในขั้นการรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติม นายเสรีกล่าวว่า ในปัจจุบันมักมีการแสดงออกต่อฝ่ายที่เห็นต่างด้วยการใช้วาจา และพฤติการมอที่ก้าวร้าวรุนแรงงอ มีการใช้ถ้อยคำหยาบคายดูถูกดูหมิ่น โดยเรื่องที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือ คนบางกลุ่มได้มีการใช้คำที่มีการล่วงละเมิด ไปถึงครอบครัวหรือแม้แต่การให้ร้ายต่อธุรกิจสวบางท่าน อันเป็นผลให้ธุรกิจดังกล่าวได้รับความเสียหายดังนั้นวันนี้ตนและพรรคพวกที่ได้รับผลกระทบจึงต้องการที่จะฟ้องร้องและดำเนินคดีกับบุคคลซึ่งส่งผลให้เกิดความเสียหายดังกล่าว โดยช่วงเช้าที่ผ่านมานายเสรีได้ส่งตัวแทนเดินทางไปยังศาลอาญาตลิ่งชันเพื่อยื่นฟ้องกับสองบุคคลที่ได้มีการโพสต์ข้อความทางสื่อโซเชียลมีเดียส่งผลให้ตนได้รับความเสียหายซึ่งนายเสรีเผยว่าทั้งสองรายที่ตนได้ฟ้องไปนั้นประกอบด้วย หนึ่ง ทนายเดชากิติวิทยานันท์หรือทนายคลายทุกข์ สอง นายภัทรพงศ์สุภักษรหรือทนายอั๋นบุรีรัมย์ ขณะนี้สมาชิกสวท่านอื่นๆก็กำลังรวบรวมหลักฐานต่างๆเพื่อดำเนินคดีกับกลุ่มของบุคคลที่ได้ใช้สื่อโซเชียลมีเดียทำให้พวกตนได้รับความเสียหายโดยได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่หลายๆหน่วยงานคาดว่าจะใช้เวลาไม่นานในการสืบเสาะหาตัวและดำเนินคดีต่อไป ด้านสองทนายความที่ทราบข่าวได้โพสต์โต้กลับทันทีโดยทนายเดชากิตวิทยานันท์โพสต์ข้อความว่า ผู้สื่อข่าวแจ้งว่าสวที่ไม่ได้มาจากประชาชนข่มขู่จะฟ้องผมรออยู่นะครับฟ้องมาก็ฟ้องกลับกินเงินเดือนจากภาษีประชาชนวิจารณ์ได้ครับ และด้านทนายอั๋นบุรีรัมย์ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก แฟทรพองสุเพกซันระบุว่า ล่าสุดนักข่าวโทรมาแจ้งว่าสวเสรีสุวรรณภานนท์จะฟ้องหมิ่นประมาททนายอั๋นบุรีรัมย์เกิดมาครั้งเดียวตายครั้งเดียววัดกันให้ถึงที่สุด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ